แพ้แอสตันวิลล่า 1-0 ในวันที่เห็นว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อทีมจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ มาคุยกันหลังเกมครับ เกมที่อาร์เซน่อลบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า 0-1 นะครับ โดนลิเวอร์พูลขยับขึ้นมาแซงเป็นจ่าฝูงเรียบร้อย ก็วันนี้มาคุยกันกับประเด็นนี้กันนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้ รวมไปถึงฝากไว้กับบริษัท AI Striker นะครับ บริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แบรนด์แรกที่เราเข้ามาก็คือแบรนด์ Be Quiet นะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลม พัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ เคสหรือว่า power supply ก็สามารถหาซื้อกับ Be Quiet กันได้นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศ JIB ก็มี I have CPU ก็มี Banana ก็มีนะครับ ก็ลองไปถามหา Be Quiet กันดูได้ หรือว่าใครเป็นร้านคอมพิวเตอร์ อยากจะเอา Be Quiet ไปขายก็ติดต่อเข้ามาที่ Inbox ของ Facebook บริษัท AI Striker ได้เลยนะครับ มาคุยกันในเรื่องอาร์เซน่อลกันดีกว่านะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ ผมก็เชื่ออยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เกมง่ายครับ เพราะว่าแอสตันวิลล่าเล่นได้มั่นใจ แล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเข้าทางพวกเขานะครับ ก็มาดูการจัด11คนแรกของอาร์เซน่อลกันก่อนครับ ไม่ได้มีการพลิกโผอะไรนะครับ ก็ตามคาดทั้งหมดแหละ ประตูดาวิดรายาแนวรับก็ใช้เบนไวท์ซาลิบากาเบรียลซินเชนโก กลางรับฮาแวร์ตแล้วก็เอาเข้าไปกลางรับเป็นเดแคนไรท์มีฮาแวร์ตกับโอเดกาดเป็นกลางอีก 2 คนบุกโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่ แล้วก็หน้าเป้าก็เป็นกาเบรียลเชซุสนะครับ วิลล่าเขาก็มาเต็มในแบบเดิมของเขาอะเนาะก็ถือว่าข้างหน้ามีวัตกิน มีเลออนเบลลี่ มี จอห์นแม็กกิน มีกามาร่า มีดักลาสลุย มีทีเลมานอะไรพวกนั้นนะครับ ถือว่าเกมเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยอาร์เซน่อลไป เรียกได้ว่าเสียประตูเร็วไปหน่อยนะครับคือจริงจังหวะต้นเกมมามันก็ถือว่าเป็นฟุตบอลที่ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าในโอกาสของแอสตันวิลล่าที่อาร์เซน่อลดูจะยังเขาเรียกว่าไม่ทันระวังแล้วกัน เพราะว่าจุดเด่นของวิลล่าคือมีทั้งความเร็ว ผู้เล่นอย่างเลโอนาไบลี่ที่สร้างสรรค์โอกาสให้ทีมได้ประตูแรกก็เป็นการเอาบอลมาของเขาเองในแดนกลางด้วยซ้ำไป แต่ว่าคือจังหวะนี้ซิเชนโก้หลงเหลี่ยมนิดเดียวนะครับ คือชินในจังหวะที่พยายามจะเข้ามาข้างในหลายครั้ง ก็เลยเลือกจะตามบอลไม่ตามตัวที่วิ่งต่ออย่างเลออนไบลี่ก็เลยทำให้ไบลี่ว่างแล้วสุดท้ายก็เปิดมาเข้าทางแม็กกินและแม็กกินก็หาจังหวะจบได้ดีซะอีก คือพอวิลล่าได้ประตูขึ้นนำอาร์เซน่อลก็คือสมาธิก็แน่นอนแหละครับ ทีมตามหลังก็ต้อง pressing ก็ต้องเอาบอลกลับมาให้เร็วก็ต้องเล่นเกมรุก ผมว่าเมื่อวาน ภาพรวมต่างๆในเกมอาร์เซน่อลไม่แย่นะผมใช้คำนี้นะ คือ คือฟุตบอลของวิลล่ายิ่งถ้าเราเทียบ 2 เกมมันต่อเนื่องกันเลยไงวิลล่าเจอทั้งแมนซิตี้เจอทั้งอาร์เซน่อลผมว่าอาร์เซน่อลทำได้ดีกว่าแมนซิตี้ในการเจอกับแอสตันวิลล่าซะอีก อย่างน้อยเนี่ยอาร์เซน่อลขึ้นไปกดดัน เกมบิวอัพของวิลล่าได้ดีมากนะครับจังหวะการขึ้นไปบีบขึ้นไปกดดันไล่ตั้งแต่ฮาแวร์ตไปจนถึงข้างบนอย่างเชซุสโอเดกาดซาก้ามาติเนลลี่แล้วมีเดแคนไรท์คอยคัดท้ายให้เนี่ยผมว่าตรงนี้ สร้างปัญหาในเกม การขึ้นเกมของวิลล่าได้เยอะมาก แล้วในเรื่องของการสร้างเกมของอาร์เซน่อลก็ทำได้ดีในจังหวะที่ซินเชนโก้หุบเข้ามาช่วยกับเดแคนไรซ์ก็ทำให้วิลล่าเองก็บีบ อาร์เซน่อลได้ไม่ดีแบบที่เขาทำกับแมนซิตี้ ก็ถ้าจำได้สถิติที่ผมคุยไว้ก่อนเกมว่าวิลล่าเนี่ย แย่งบอลในแดนสุดท้ายของตัวเองก็คือจังหวะบิวอัพมาของแมนซิตี้เนี่ยได้ถึง 13 ครั้งมากที่สุดตั้งแต่เป๊ปเคยทำทีมในพรีเมียร์ลีกมา แต่กับอาร์เซน่อลวิลล่าทำไม่ได้แบบนั้น แต่กลับเป็นอาร์เซน่อลเองซะอีกที่หลายๆจังหวะที่ก็เอาบอลได้กลับมาแล้วเอาบอลเข้าไปในแดนสุดท้ายของวิลล่าแล้วแต่จังหวะสุดท้ายที่มันจะเป็นจังหวะที่เด็ดที่ขาดเนี่ยมันยังไม่ดีพอ นี่คือสิ่งที่ผมว่าเราเห็นภาพชัดในเกมเมื่อวานนะครับโอเคแหละเรื่องของปัจจัยอื่นๆหลายๆคนก็คงตั้งข้อสังเกตเยอะผมเห็นในเพจอาร์เซนอลหลายๆเพจถ้าถามผมกับเรื่องของผู้ตัดสินผมก็เฉยๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามองถึงจังหวะที่น่าได้จริงๆกับจุดโทษผมว่าจังหวะที่ดักลาสลุย เตะกาเบรียลเชซุสลูกนั้นนะผมว่ามันน่าได้ใช้คำนั้นแต่ไอ้ลูกท้ายเกมไคฮาแวร์ต หลายคนบอกว่าโดนมือแมตตี้แคสแต่มันเป็นจังหวะพัวพันนะเนาะจังหวะแบบนั้นนะผู้ตัดสินไม่เป่าอยู่แล้วนะครับบอลมันกระเด้งไปกระเด้งมาแล้วโดนแขนแต่ในทางกลับกันเนี่ยพอมันไปโดนแขนผู้เล่นเกมรุกยิ่งเป็นคนทำประตูได้เนี่ยมันแฮนด์บอลทุกกรณีคือกฎมันมีเขียนอยู่นั้นเรื่องฮาแวร์ตท้ายเกมเนี่ยผมเฉยๆแต่ผมถ้าจะรู้สึกว่าเอ๊ะน่าเสียดายที่มันน่าได้แล้วมันไม่ได้คงจะเป็นจุดโทษที่กาเบรียลเชซุสโดนเตะนะครับ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงต้นคลิปว่าเราเห็นอะไรในเกมนี้คืออย่างที่ผมบอกไปอะเล่นไม่แย่ผมใช้คำนี้ การบิวอัพเกมโอเคการ pressing ยอดเยี่ยม แต่พอได้บอลแล้วเข้าในพื้นที่สุดท้ายอะผมว่า มันขาดทีเด็ดอะก็ย้อนกลับมาเรื่องเดิมอีกว่า ถ้ามีผู้เล่นเกมรุกกองหน้าตัวเป้าที่มันเป็นกองหน้าตัวเป้า ดีๆแล้วคมๆหน่อยเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นการต่อยอดอาร์เซนอลชุดนี้ได้เลยนะครับ คือย้อนกลับมาสุดท้ายมันก็คุยเรื่องเดิมที่เราคุยกันมาตลอดอยู่แล้วอะเมื่อวานเนี่ยเราเห็น จุดเด่นของวิลล่าจุดหนึ่งก็คือ เขาผ่านเกมหนักๆต่อเนื่องกันมาถูกไหมเขาเปลี่ยนทีมเปลี่ยนตัวเนี่ยครึ่งหลังเบลลี่ไม่พร้อมส่งเดียบี้ลงมาเขามีการเปลี่ยนเอาพวกแรมซี่พวกเดนดองเกอร์ลงมาเล่นด้วยเลยด้วยซ้ำไป แต่มันก็ทำให้เกมของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เสียหายอ่ะแถมยังได้ลูกหนักแถมยังได้วิธีการที่มันสดขึ้นซะอีกอ่ะมันกลายเป็นมีแมตตี้แคชลงมาอย่างเงี้ยโอ้โหดูเกมรับมันก็ปราดเปรียวขึ้นถูกไหมนี่คือสิ่งที่ผมว่าอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้อาร์เซน่อลในช่วงท้ายเนี่ย บี้วิลล่าได้ ไม่เยอะมากก็เพราะว่าการเปลี่ยนตัวของวิลล่าผู้เล่นสำรองที่อูไนเอเมรี่ใช้มาเนี่ย มันยกระดับเกมของวิลล่าได้แต่อาร์เซน่อลคนที่เปลี่ยนลงมาเมื่อวานเนี่ยเอ็นเคเทียเอยทอสซาที่ปกติเป็นตัวเปลี่ยนเกมแล้วทำได้ดีเมื่อวานก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เอ็นเคเทียก็อย่างที่รู้กันเกมที่หวังแบบเนี้ยเอ็นเคเทียเองลงมาเอาแค่ว่าขู่กองหลังคู่ต่อสู้ยังไม่ได้เลยดังนั้นผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เห็น โอเคการแพ้วิลล่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาซีเรียสอะไรหรอกเพราะวิลล่าโอ้โหชนะรวด ในบ้านมา15เกมติดปราบทั้งซิตี้ปราบทั้งอาร์เซน่อลมันก็เรื่องปกติถูกไหมมันแพ้ได้ฟุตบอลมันแพ้ได้มันไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณต้องชนะทุกเกมแต่เราเห็นว่าถ้าอาร์เซน่อลจะเดินขยับมาตรฐานขึ้นมาเป็นทีมที่ดีกว่านี้ กองหน้าคือสิ่งที่จำเป็นแล้วล่ะครับเราเห็นเดแคนไรท์ที่โอ้โหกลางรับคนเดียวอ่ะกับวิธีการที่อาร์เตต้าส่งคนมา ช่วย cover เขาช่วยจัดการตรงกลางเนี่ยมันทำให้ มันไปได้มันเอาอยู่ขนาดเจอกลางผมว่ากลางวิลล่าชุดนี้เนี่ยก็ระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกอ่ะณตอนนี้นะหมายถึงว่าทั้งกลุ่มเลยนะแต่เดแคนไรท์ก็ยังวิธีการของอาร์เซน่อลที่มีกลางรับคนเดียวจากเดแคนไรท์แต่ใช้วิธีการในการ ขยับผู้เล่นเอาเนี่ยมันทำให้ผ่านตรงนี้ไปได้ ในขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆอย่างไคฮาแวร์ตก็พุ่งเข้าไปในกรอบได้ดีผมว่าเมื่อวานคือหลายๆคนเล่นได้ดีในมาตรฐานที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายแหละผมว่าคือสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงเมื่อวานก็คือโอเคนอกจากจังหวะสุดท้ายของผู้เล่นที่อยู่ในสนามแล้วนึกออกไหมอย่างซาก้าอย่างโอเดการ์ดอย่างฮาแวร์ตอย่างเชซุส รวมถึงว่าคือทุกคนอะข้างบนอะที่มันต้องควรที่จะทำได้ดีอยู่ในจังหวะสุดท้าย แต่ คำว่ากองหน้ามันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นน่ะแล้ว สำรองยกตัวอย่างถ้ากองหน้าคุณได้ไม่ต้องไปถึงขั้นโอซิมเฮนหรอกที่มันก็คงไม่ง่ายอ่ะแต่ถ้าเป็นแบบไอวานโทนี่อย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเราแบบ เว้ย แล้วสำรองที่ลงมาคุณเป็นแบบเชซุสอะไรแบบเนี้ยคือผมว่ามันหรือไม่เชซุสก่อนแล้วสำรองลงมาไอวานโทนี่เปลี่ยนวิธีการเล่นไปเล่นลูกครอสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันยังดูโอเคมันยังดูขู่ผมใช่ว่าดีไม่ดีมันคงตัดสินด้วยผลงานอะเนาะแต่คำว่าขู่กองหลังอะลงไปแล้วกองหลังรู้สึกว่าว่ะมันจะมีอะไรเปลี่ยนอะแต่พอเป็น NKT อย่างเงี้ยมันก็ อย่างนั้นนะก็ NKT คือ NKT นะครับดังนั้นก็ คือในเมื่อทีมที่จะต้องผมใช้คำว่าเดินหน้าขยับ ขึ้นมาจากทีมที่ ลุ้นแชมป์กลายเป็นทีม ยอดเยี่ยมและเป็นแชมป์ได้ต่อเนื่องแบบนี้ผมว่านี่คือสิ่งสำคัญที่อาร์เตต้าและอาร์เซน่อล ต้องพยายามยกระดับแบบที่เราเคยยกระดับดาวิดอารายาเราเคยยกระดับเป็นเดแคนไรส์จากที่แรมสเดลก็ไม่แย่นี่อย่างที่ปาเตก็เป็นกลางรับที่ดีนี่แต่มันมีอะไรที่มันต้องยกระดับขึ้นมาอีกดังนั้นผมว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลของอาร์เซน่อลก็ต้องยกระดับนี่แหละครับกองหน้ามันเห็นในเกมนี้แล้วว่า มันถึงเวลาจริงๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรครับอาร์เซน่อลวิธีการกับรูปเกมที่มันเกิดขึ้น ผมว่าก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆอยู่ในพรีเมียร์ลีก แต้มอาจจะตามหลังลิเวอร์พูลไปแล้วแต่ก็ ยังอีกยาวไกลครับถ้าเล่นในมาตรฐานแบบนี้ผมก็เชื่อว่ามีทีมที่เอาอาร์เซน่อลลงไม่ง่ายต้องใช้คำนี้นะครับก็ประมาณนี้แพ้เกมเดียวยังมีอีกหลายเกมที่ต้องสู้ต่อไปสำหรับอาร์เซน่อลลุ้นกันต่อครับ